อุปกรณ์อย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ เวลาที่เราไปเดินป่านะครับ ก็คือเตาแก๊สครับ เพราะว่าพวกเตาพวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการต้มน้ำทำอาหารถูกไหมครับ เตาแก๊สก็ใช้งานได้ง่ายครับ อย่างที่เป็นเตาแก๊สหัวถังแบบนี้ยิ่งใช้งานง่ายมากเลย ขนาดก็เล็กพับเก็บได้สะดวก เพราะว่าเวลาเดินป่าเราก็ต้องการให้มันของมันเล็กๆเบาๆถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเตาแก๊สที่เป็นเตาแก๊สหัวถังแบบนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่น่าใช้ครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะมีขนาดที่เล็ก น้ำหนักเบา แล้วก็สามารถใช้งานได้ง่าย เราเปิดแก๊สปุ๊บจุดไฟ ติดไฟได้ทันที ในวันนี้นะครับผมเอามาให้ดูหลายหลากหลายรุ่นเลยครับ ก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีจุดเด่นข้อดีที่แตกต่างกันอย่างไรบ้าง เรามีเตามาให้ดูทั้งหมด สาม แบรนด์ สาม ยี่ห้อด้วยกันครับ มีทั้งของ Fire Maple นะครับ เป็นเตาที่ราคาไม่แพงนะครับ เป็นบริษัทของเมืองจีนที่ราคาไม่แพงคุณภาพดี มาที่มาจากฝั่งยุโรปอย่าง Primus นะครับ ตัวแบรนด์ของสวีเดน แล้วก็เรามีเตาของ เอ็ม เอส อาร์ ครับ ที่เป็นเตาที่เป็นแบรนด์ของอเมริกา ก็เดี๋ยวเราจะลองไล่ดูกันทีละตัวเลยครับ แนะนำให้ดูกันทีละตัวเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้งานเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีจุดเด่นยังไงบ้างครับ เรามาเริ่มต้นดูกันที่ตัวเตาแก๊สหัวถังจากของ Fire Maple ก่อนนะครับ ของ Fire Maple ตัวนี้เป็นเตาหัวถังที่ราคาไม่แพงนะครับ ส่วนใหญ่ทั้งหมดนี้ราคาอยู่ในหลักร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ มีหลายรุ่นเลยก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้ดูกันทีละตัวครับว่าแต่ละตัวเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็แตกต่างกันยังไงบ้างครับ เริ่มต้นกันที่เตาหัวถังแบบ basic สุดเลยครับของ Fire Maple ก็คือเตารุ่น หนึ่งศูนย์สาม ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นไฟอยู่ตรงกลางนะครับ ไฟไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าตัวขาที่กางออกมาเนี่ยค่อนข้างใหญ่ ตัวนี้เวลาจุดนะครับก็ต้องไม่ได้มี magneto มาให้ก็คือต้องใช้กับพวกไฟแช็กเวลาจุดนะครับ ลองจุดให้ดูครับ อ่านี้จะเห็นนะครับว่าไฟจะค่อนข้างแรงเราสามารถจะเร่งไฟได้แรงพอสมควรเลย แล้วก็ไฟจะอยู่ตรงบริเวณตรงกลางตรงนี้ สำหรับใครที่อยากได้ฐานไฟนะครับ เตาไฟที่เป็นแบบวงกว้างหน่อยก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ครับของ Fire Maple ก็คือเตาตัว หนึ่งหนึ่งหก นะครับ ตัว หนึ่งหนึ่งหก ตรงนี้จะได้ว่าตรงไฟวงไฟเนี่ยจะค่อนข้างกว้างนะครับ มันจะกว้างกว่าตัวที่เป็นเตาหัวถังรุ่นอื่นๆ เดี๋ยวผมลองจุดไฟให้ดูนะครับ ตัวนี้ไม่มี magneto เช่นกันต้องใช้กับไฟแช็กครับ นี่ อ่า นี่นะครับ จะเห็นว่าวงไฟมันกว้างนะครับ เราสามารถจะวางทำอาหารทำอะไรเงี้ยไฟมันจะแรง แล้วก็ได้ความร้อนเร็ว ขยับมาที่รุ่นต่อมานะครับ จะมีสองตัวที่ระบบกลไกคล้ายๆกัน หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ จะมีตัวฝั่งขวาตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเตา Fire Maple รุ่น หนึ่งศูนย์สอง ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่มีตัว magneto สำหรับจุดไฟติดมาให้ด้วยนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ ทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ คือเตารุ่น หนึ่งสองหก ตัว หนึ่งสองหก นะครับ จะไม่ได้มี magneto มาให้ แต่ว่ามันจะมีขอบด้านข้างตรงนี้นะครับ ลักษณะเป็นตัวกันลม แล้วก็ตัวขาจะค่อนข้างใหญ่ คือสองรุ่นนี้ครับ ระบบตัวเตาด้านในตรงกลางเนี่ยเป็นแบบเดียวกัน แต่ว่า option ที่มันมากับตัวเตาเนี่ยแตกต่างกัน ตัวนี้ magneto มาให้นะครับ ส่วนตัวนี้จะมีตัวกรอบกันลมมาให้ครับ เดี๋ยวลองจุดให้ดูทั้งสองตัวนะครับ ตัว หนึ่งศูนย์สอง ก็คือเราเปิดแก๊สแล้วก็กดตัว magneto นี้สามารถจะจุดได้เลย นี่นะครับคือการจุดเตาตัว หนึ่งศูนย์สอง นะครับ มี magneto มาให้ตัวนี้ สำหรับตัวเตา หนึ่งสองหก นะครับ ก็คือมีกรอบกันลมมาให้ แต่ว่าไม่มีไม่ได้มี magneto มาให้นะครับ ก็สามารถจุดด้วยไฟแช็ก ปึ๊บตรงนี้ อ่านะครับอย่างที่เห็นว่าเตาทั้งสองตัวตัวนี้นะครับให้ไฟแรงนะครับไฟออกมามันจะออกมาทางด้านข้างนิดนึงแล้วก็ออกไปค่อนข้างวงค่อนข้างกว้างขึ้นมานิดนึง สำหรับใครที่ต้องการเตาที่เป็นแบบเล็กสุดเบาสุดนะครับถ้าเป็นของ Fire Maple ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยครับตัว Fire Maple สามร้อย ที ตัว สามร้อย ที ตัวนี้จะเป็นไทเทเนียมนะครับน้ำหนักเบามากแล้วก็ขนาดเก็บเนี่ยเล็กมากเวลาเราพับเก็บมาเหลืออันแค่นี้เองครับอยู่ในฝ่ามือได้สบายๆเวลาใช้ก็คือเรายกตัวขาตรงนี้ครับกางมันออกมาได้ ไฟจะออกมาเท่านี้นะครับ ตัวนี้ตัววงไฟมันจะแคบจะค่อนข้างเล็กกว่ารุ่นอื่นนะครับแต่ว่ามันก็จะได้ตรงที่ว่ามันน้ำหนักเบาแล้วก็ขนาดเล็กมากสำหรับคนที่ทำอาหารง่ายๆครับอาจจะเน้นการต้มน้ำหรือว่าอาจจะต้มกาแฟเป็นหลักก็เนี่ยเตาตัวนี้สบายๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองจุดไฟวงไฟของตัวนี้ให้ดูครับ อ่านี้นะครับจะเห็นว่าตัว สามร้อย ที ตัวนี้ไฟจะแรงนะครับแต่ว่าวงจะแคบหน่อยแต่ว่าจะได้ขนาดเล็กขนาดเบาอ่าไฟปรับได้แรงพอสมควรเช่นเดียวกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ Fire Maple ตัวนี้ครับเป็นเตาตัวใหม่ชื่อว่ารุ่น Polaris นะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่มีความพิเศษตรงที่มันจะมีตัว pressure regulator ก็คือเป็นตัวคุมความดันอยู่ด้านในนะครับทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยไฟมันนิ่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็เตาตรงนี้ด้านในตรงนี้ก็ฐานไฟค่อนข้างกว้างนะครับขนาดค่อนข้างใหญ่อ่า เวลาจุดเปิดก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ อ่า ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือตัว Polaris ครับ อย่างที่เห็นไปครับว่าเตาถ้าเป็นเตาหัวถังของ Fire Maple เนี่ยมีหลายรุ่นเลยแต่รุ่นก็จะมีความแตกต่างกันครับถ้าเราอยากได้ basic ง่ายๆราคาไม่แพงก็เริ่มต้นที่เตาตัว หนึ่งศูนย์สาม ตัวนี้ได้นะครับ ใครที่อยากได้เป็นแบบวงไฟกว้างหน่อยก็แนะนำเป็นตัว หนึ่งหนึ่งหก นะครับฐานไฟวงไฟกว้างขึ้น หรือว่าใครต้องการตัวที่มีแบบมี magnetrol จุดในตัวเองได้ไม่ต้องพกไฟแช็กนะครับก็ เป็นตัว หนึ่งศูนย์สอง อยากได้ที่กันลมทรงแบบเดียวกัน หนึ่งศูนย์สอง ตัวนี้คือตัว หนึ่งสองหก นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ตัวเบาสุดเล็กสุดก็เป็น Fire Maple ตัว สามร้อย ที ตัวนี้เบาสุดเล็กสุด แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว Polaris ที่มีตัว Pressure Regulator ตัวคุมความดันด้านในครับ ถัดจากฝั่งของ Fire Maple จากเมืองจีนไปนะครับมาที่ฝั่งยุโรปกันบ้างครับตัวนี้ก็คือตัวแบรนด์ของ Primus จากสวีเดนนะครับ ของ Primus จะมีเตาที่เป็นเตาหัวถังเนี่ยทั้งหมดสามรุ่นด้วยกันครับเริ่มต้นกันที่ตัวแรกของ Primus ครับตัวนี้คือตัว Primus Mimer ตัว Mimer นี่จะเป็นเตาที่ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับก็คือเวลาเราพับเก็บแล้วเราเก็บไปเนี่ยก็จะเก็บอันเท่านี้เลยขนาดใหญ่หน่อยแต่ว่ามันก็จะได้ข้อดีของมันครับก็คือว่าตัววงไฟเนี่ยจะเห็นว่าตัววงไฟมันกว้างมากเพราะฉะนั้นสามารถจะทำอาหารได้หลากหลายนะครับวางวางหม้อวางกระทะขนาดใหญ่เนี่ยได้สบายๆเลย ตรงนี้นะครับเวลาจุดก็เดี๋ยวผมลองจุดให้ดูลักษณะของวงไฟเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเราจุดออกมานะครับเราจะเห็นว่าไฟมันกว้างนะครับแล้วก็เราสามารถจะวางหม้อวางทำอาหารได้ง่ายๆตัวถัดมาครับตัวถัดมาตัวนี้คือตัว Primus Essential Trekking Stove นะครับตัวของ Primus ตัวนี้ตัว Essential ตัวนี้นะครับก็ เช่นเดียวกับคล้ายๆกับตัว Mimer เมื่อกี้แต่ว่าขนาดจะเล็กกว่านะครับตัวนี้จะพับเก็บไม่ได้ก็คือเก็บแบบหมุนออกแล้วก็เก็บไซส์นี้นะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือลักษณะของตัวโครงที่วางตรงกลางนะครับมันมีแกนเข้ามาถึงตรงกลางทำให้เราสามารถจะวางพวกถ้วยพวกหม้ออันเล็กๆก็วางเข้าไปบนนี้ได้สามารถจะทำอะไรที่เป็นแบบชิ้นเล็กๆได้ด้วยนะครับ อ่าคราวนี้เราลองจุดไฟให้ดูนะครับ นี่ อ่า นี่นะครับ พอจุดออกมาแล้วก็คือตัวไฟเนี่ยวงไฟรูไฟมันจะค่อนข้างละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าไฟเป็นเปลวเล็กๆขึ้นมาอยู่ตรงกลางตรงนี้ของตัวสำหรับตัว Essential Stove ตัวนี้ สำหรับของ Primus นะครับ ใครที่อยากได้เป็นเตาเล็กๆ แข็งแรงทนๆ ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยครับ ตัว Micron Trail Stove ตัวนี้ครับ ก็คือเราสามารถจะพับขาเก็บได้ขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็เรากางออกมาวัสดุทั้งหมด ชิ้นส่วนแต่ละทั้งหมดเนี่ยเป็นโลหะที่แข็งแรงมากนะครับ ตัวขาตัวอะไรเงี้ยทนทานแข็งแรงมาก แล้วก็ตัววงไฟตรงกลางก็ไม่ได้เล็กนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนถือว่าค่อนข้างกว้าง ขายื่นออกไปใหญ่พอสมควร อ่า ตอนนี้เราก็ลองหมุนใส่เข้าไป ปึ๊บ อ่า คราวนี้เดี๋ยวลองจุดไฟให้ดูครับ อ่า นี่นะครับ เปิดไฟออกมาเร่งไฟได้แรงนะครับ ตัวนี้ อ่า จุดเด่นเลยของตัว Micron Trail ตัวนี้คือตัววัสดุครับ ตัวการออกแบบชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากเวลาเราใส่กระเป๋าไปเดินทางเดินป่าไปเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะมีปัญหาก๊อกแก๊กแตกหัก ยัดใส่เป้ไปได้สบายๆครับ นี่นะครับก็คือความแตกต่างของแต่ละรุ่น สาม ตัวนะครับของ Primus ที่เป็นเตาหัวถัง ถ้าอยากได้ไฟใหญ่ๆกว้างๆก็นี่เลย Mimer นะครับ ขยับเล็กลงมาหน่อยก็เป็นตัว Essential แล้วก็ถ้าเป็นไซส์เล็กพับเก็บได้ก็เป็นตัว Micron Trail ตัวนี้ครับ มี สาม รุ่นของ Primus ให้ลองเลือกดูได้ครับ เมื่อกี้เราดูจากเมืองจีนเราไปฝั่งยุโรปกันมาแล้วนะครับ มาที่ฝั่งอเมริกากันบ้างครับ เตาตัวนี้นะครับเป็นเตาหัวถังจาก เอ็ม เอส อาร์ ครับ ถ้าเป็นของ เอ็ม เอส อาร์ เนี่ยที่เป็นเตาหัวถังจะมีอยู่ สอง รุ่นด้วยกัน ก็คือตัวนี้ ตัวนี้คือตัว Pocket Rocket วี สอง นะครับ เป็นตัวเวอร์ชันสอง ตัว Pocket Rocket แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Pocket Rocket Deluxe ครับ ตัว Deluxe ก็จะมีออปชันอะไรที่มากขึ้นมากกว่าตัว Pocket Rocket ธรรมดา แต่คราวนี้เรามาลองรู้จักกันทีละตัวครับ เริ่มกันที่ตัว Pocket Rocket วี สอง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอีกเตาตัวหนึ่งที่แข็งแรงทนทานนะครับ เพราะว่าวัสดุชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยเป็นโลหะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ พับเก็บได้เล็ก เวลากางออกมาก็กางขาออกมาตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเตาที่ขนาดเล็ก แต่ว่าเราสามารถจะเร่งไฟได้ไฟแรงมากนะครับ เดี๋ยวผมลองจุดแล้วลองเร่งไฟให้ดู อ่า นี่เปิดขึ้นมานะครับ ปุ๊บ นี่นะครับ ตัวนี้สามารถจะเปิดไฟได้แรงมากนะครับ แล้วก็เสียงก็จะค่อนข้างดังหน่อย ตามชื่อมันครับ เป็น Pocket Rocket เป็นเหมือน Rocket จริงๆ เหมือนเป็นเสียงเหมือนจรวดเลยนะครับ เสียงจะค่อนข้างดัง แต่ว่าเราได้ไฟแรง ไฟจะอยู่ลักษณะของตัววงตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็มีขาที่ยื่นออกมา ขาก็ออกออกมาค่อนข้างกว้าง ตัวนี้คือตัว เอ็ม เอส อาร์ Pocket Rocket ครับ ขยับมาอีกตัวนึงครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าผมว่าน่าจะเป็นเตาหัวถังที่มี ฟังก์ชันมีคุณสมบัติหลายๆอย่างที่ดีที่สุดในปัจจุบันตัวนี้ตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็คือตัว Pocket Rocket Deluxe ตัวนี้นะครับเป็นเตาหัวถังที่มีขนาดฐานไฟค่อนข้างกว้างนะครับ พับเก็บได้ขนาดเล็ก แล้วก็มีออปชันอีกสองอย่างที่มาพร้อมกับตัวเตาเลยนะครับ หนึ่งก็คือ Magnetro สำหรับการจุดไฟ Magnetro ตัวนี้ตัวชิ้นส่วนระบบ Magneto ตัวนี้แข็งแรงทนทานมากนะครับ คือเขาทดสอบว่าสามารถจะใช้ได้มากกว่า สองหมื่น ครั้ง ก็คือจุดไปได้เลยเต็มที่ครับ กดจุดเล่นได้เลยนะครับ นอกจากมี Magneto มาให้แล้วก็ด้านในจะมีตัว pressure regulator มาให้ด้วย ก็คือเป็นตัวคุมความดันครับทำให้ไฟเนี่ยมันออกมานิ่งตลอด ไม่ว่าจะเป็นแก๊สเราจะเต็มกระป๋องแก๊สใกล้หมด หรือว่าขึ้นไปพื้นที่อากาศหนาวเนี่ยเราก็ได้ไฟที่คงที่แน่นอนตลอดนะครับ การจุดก็ทำให้ง่ายมาก เพราะว่าเรามีตัว Magneto มาเราเปิดตัวแก๊สเข้าไปนะครับ กด Magneto ปุ๊บ แค่นี้จุดออกมาแล้วนะครับ ตัวไฟวงกว้างไฟแรงนะครับ อ่าตรงนี้ อ่านี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือตัว Pocket Rocket Deluxe ครับ นี่ก็คือเตา สอง ตัวของ เอ็ม เอส อาร์ นะครับ ถ้าอยากได้แบบทนทานใช้งานง่ายๆ ไม่มีอะไรเลยก็นี่เลยครับ ตัว Pocket Rocket หรือว่าใครที่อยากได้ออปชันเสริมให้มันมีฟังก์ชันมีการใช้งานที่ดีขึ้นง่ายขึ้นนะครับ ก็ขยับมาเป็นที่ตัว Pocket Rocket Deluxe ตัวนี้ครับ อย่างที่เห็นไปนะครับ ถ้าเป็นเตาของ เอ็ม เอส อาร์ ก็ถ้าเป็นเตาหัวถังแบบนี้จะมี สอง รุ่นด้วยกันครับ ตัวง่ายๆ basic ก็คือตัว Pocket Rocket แล้วก็ตัว Pocket Rocket Deluxe ที่มีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมา มี Magneto มี Pressure Regulator ด้านใน คราวนี้นอกจากที่เราจะซื้อเฉพาะตัวเตาแบบนี้กันครับ หรือว่าซื้อแยกเฉพาะตัวเตาก็ได้ หรือว่ามันจะมีแบบเป็นชุด เขาเรียกว่าเป็นตัว Mini Stove Kit ก็คือซื้อเป็นเตาพร้อมกับชุดหม้อแบบนี้ก็ได้ครับ อย่างเป็น Pocket Rocket Mini Stove Kit มันก็จะมีตัวเตา แล้วก็มีตัวหม้อให้ด้านในตรงนี้นะครับ หม้อจะเป็นหม้อไซส์ไซส์เล็กตรงนี้ สามารถจะใส่แก๊สกระป๋อง หนึ่งร้อยสิบ กรัมไว้ด้านในด้วยก็ได้ครับ ก็ถ้าเป็นตัวที่เป็น Mini Stove Kit นะครับ อย่างของ Pocket Rocket ตรงนี้ก็คือมันจะมีเป็นชุดหม้อนะครับ มีหม้อ มีตัวถ้วยพลาสติกมาให้ มีตัวที่จับหม้อนะครับ เป็นที่จับหม้อตรงนี้เราจับได้นะครับ แล้วก็มีถุงตะข่าย ซึ่งเวลาเก็บเราสามารถจะเก็บทุกอย่างพร้อมกับตัวแก๊สกระป๋องไซส์เล็กนะครับ กระป๋อง หนึ่งร้อยสิบ กรัม ไว้ด้านในหม้อนี้ได้ครับ เป็นชุดเดียวกันได้ อ่า นี่เราพับตัวเตาเก็บไว้นะครับ ด้านในนะครับ ใส่ตัวแก๊ส ตัวเตา ตัวที่จับหม้อ อ่า มีฝาปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถจะใส่เป็นถุงผ้าแบบนี้ ถุงผ้าตะข่ายนี้ เดินทางไปได้ครับ เป็นชุดเดียวที่สำหรับไปเดินป่าได้เลย อย่างที่ได้อธิบายให้ดูกันไปทุกตัวนะครับ ว่าเตาหัวถังเนี่ยมีหลากหลายรุ่นนะครับ หลายแบบมากเลย แต่รุ่นก็มีจุดเด่นที่เหมือนกันครับ คราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าความต้องการของเรานะครับ เราอยากได้เตาลักษณะแบบไหน เราต้องการเตาที่แบบเน้นความเล็กความเบา ต้องการขนาดใหญ่หน่อย เน้นไฟใหญ่ เน้นการในการทำอาหารนะครับ หรือว่าเราอยากได้เตาที่มี magneto มาให้ด้วย จุดไฟได้ง่ายขึ้น หรือว่าบางรุ่นก็จะมีตัว pressure regulator ที่คุมความดันมาให้ครับ ก็เป็นออปชันเสริมแต่ละรุ่นแต่ละตัวที่แตกต่างกันออกไป ลองดูครับว่าแต่ละตัวเนี่ยตัวไหนนะครับที่มันเหมาะกับความต้องการความชอบของเรา แล้วก็จะเป็นเตาตัวต่อไปที่คุณจะเอาไปใช้เวลาทริปเดินป่าคุณครับ